โอเคนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ManueL นะครับ คลิปนี้จะเป็นการสอนเล่น Thorne ฉบับละเอียดเลยนะครับ อ่า เรามาเริ่มกันเลยนะครับ skill แรกก็คือเป็นการใส่กระสุนนะครับ มีให้เลือกสามนัดนะครับ สีแรกก็คือสีม่วงนะครับ เป็นการยิงเพิ่ม damage นะครับ เวทกับกายภาพนะครับ ส่วนสีสีส้มนะครับ ไอ้สีเหลือง เป็นการยิง slow นะครับ นี่ครับ ก็คือยิง slow มาเราจะตายละเรามาตะให้ก่อน โอเคนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มาหลักก็จะ slow นะครับ โอเคนะครับ ก็ skill เอ้ย สีฟ้านะครับ สีฟ้าจะเป็นการลด cooldown นะครับ ก็คือผมจะยิง ulti ก่อนนะครับ สังเกตตรงลด cooldown ulti ครับ ก็จะ cooldown ไวขึ้นนะครับลด cooldown ไวขึ้น โอเคนะครับ skill ที่สองก็คือ skill เราต้อง combo กับ skill หนึ่งนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ สีม่วงนะครับ สีม่วงสามนัด แล้วก็สไลด์ไปนะครับ ก็จะยิงแรงขึ้นมากเลยครับ damage เวทกับกายภาพก็จะแรงขึ้นนะครับ ส่วนสีเหลืองนะครับ ถ้าสามนัดจะเป็นการยิง stun นะครับ ถ้าสไลด์กับเอ่อ combo กับ skill สองครับทำให้ดูครับ เอามาละช็อก เอาใหม่เอาใหม่ นี่ครับ ถ้าสีเหลืองสามนัดจะเป็นการ stun ครับดูครับ มาลอดก็จะบินอยู่กับที่นะครับ ดีมากๆเลยครับทำจังหวะให้เพื่อนได้นะครับ สีเหลืองนี่ ส่วนสีฟ้านะครับ ถ้า combo กับ skill สองก็เป็นการนี่ครับ เป็นการตีกระจายนะครับ เอ โอ อี นะครับ นัดแรก แล้วก็ที่เหลือ นัดต่อๆไปก็จะเป็นการลด cooldown แทนนะครับ กระจายแค่นัดแรกนัดเดียวนะครับ combo กับ skill สองนี่ skill สองก็คือถ้าปกตินะครับ skill สองก็คือสไลด์ไปก็ยิงนะครับ มันจะเพิ่มโอกาสคริ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดีมากๆเลยครับ ยิ่ง combo กับสีม่วงสามนัดนี่ก็คือนัดนัดเดียวก็อาจจะตายได้นะครับอยู่ที่ออกของนะครับ อันนี้ที่เขาฮิตกันนะครับ ส่วน ulti นะครับ จะเป็นการชาร์จแล้วก็ยิงนะครับ อย่างนี้ครับ ก็คือถามว่าทำไมถึงมีเส้นตรงกลางนะครับ ก็คือถ้ายิงข้างๆนี่ก็คือ damage ปกตินะครับ แต่ถ้าโดนตรงกลางอ่ะตรงตรงกลางอ่ะก็คือ damage สองเท่านะครับ สมมุติว่า damage ประมาณแปดร้อยนะครับ ถ้าโดนตรงกลางอย่างนี้นะครับ ก็คือ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ แต่ตัวนี้นี่ ใช้ ลด cooldown คุ้มนะครับ ของลด cooldown นี่ครับ รองเท้าลด cooldown ดาบคี ถุงมือตีไว โมมิอาร์มลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ มูรามัสะลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือลด cooldown หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่ากับพลังโจมตีสี่หน่วยนะครับ ก็จะคือ เน้นลด cooldown นะครับ นี่ครับ เซตที่ผมออกใช้ประจำนะครับ ก็คือเซตนี้นะครับ แล้วก็ trick การใช้ ulti นะครับ กับบวกกับ flicker นะครับ ก็คือนี่ครับ ก็ ulti flicker ครับ ก็คือเน้นตอนมันใกล้จะตายนะครับ ถ้าแบบสมมุติว่า เราชาร์จอยู่อย่างนี้ครับ มาหลอดอยู่ตรงนี้แล้วก็ ulti flicker ไปนะครับ นี่ครับ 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 flicker อย่างนี้นะครับ ตอนมันเลือดน้อยๆนะครับ ก็จะคือก็จะตายเลยนะครับ ก็เหมือนไล่นะครับ อ่า โอเคนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ buff ฟ้า ไม่ส่งผลการเกี่ยวกับ damage กับ Thorne นะครับ ก็คือ buff ฟ้านี่ไม่ได้ช่วยลด cooldown เพิ่ม damage ให้นะครับ ก็คือมีไว้ประดับงั้นนะครับ combo ที่ใช้ combo ที่ผมใช้ประจำนะครับ ก็คือสีม่วงสองนัด สีเหลืองหนึ่งนัดนะครับ ก็สไลด์แล้วก็ยิงครับ เราจะได้ damage เพิ่มขึ้นแล้วก็ยิง stun นิดหน่อยครับ แต่ถ้าเราจะไล่นะครับ ถ้าเราจะไล่สมมติเราจะไล่มาหลอดนะครับ ให้เพื่อนตามนะครับ เราก็สีเหลืองสามนัดไปเลยก็ได้ครับ ก็สไลด์ยิงครับ ก็ stun นะครับ เพื่อนก็ตามมาช่วยเพิ่ม damage ให้นะครับ ไล่ฆ่านะครับ สีเหลืองนี่ส่วนมากก็คือเน้นทำจังหวะให้เพื่อนนะครับ เป็นสีที่ดีมากครับ ผมใช้บ่อยอยู่นะครับ ก็สีฟ้านี่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็จะใช้ตอน สมมตินี่ผม ulti ไปนะครับ มันลด cooldown ใช่ไหม เอาใหม่ครับ cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เราก็จะ ใส่สีฟ้านะครับ ยิง creep ยิงอะไรนะครับ มันก็ลด cooldown ให้เรานะครับ ถามว่าใส่กระสุนเอาออกยังไง นี่ครับ กดลาก กดค้างที่ skill หนึ่งแล้วก็ลากไปตรงกากบาทนะครับ นี่ครับ กดค้างก็ลากไป สมมติถ้าใส่สองนัดนี่ก็จะคูเออมันจะ cooldown ถ้ากดเอากระสุนออกนะครับ มันจะ cooldown ห้าวินาทีนะครับ ถ้าใส่สามนัดแล้วเอาออกก็จะ cooldown สิบวินาทีนะครับ นี่ครับ ใส่นัดเดียวจะไม่เป็นการ cooldown นะครับ ก็คือ เอาออกก็ใส่ได้เลยนะครับ นัดเดียว เออแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ เอ่อ skill หนึ่งเนี่ยถ้าใส่สามนัดเนี่ยเราจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับเห็นขอบเอ่อเส้นข้างบนใช่ไหมครับ จะเป็นการ overload นะครับวิ่งเร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมาะกับการวิ่งหนีไล่ฆ่าแล้วก็เดินไป gank นะครับ นี่ครับ ก็จะมีระยะเวลานะครับข้างบนมันจะวิ่งเร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับคลิปสอนก็มีแค่นี้นะครับ พลังแฝงใช้ได้สองอย่างนะครับ ใช้ Curse of Death ก็ได้ตายเกิดก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าเราจะเล่นนะครับ Curse of Death ก็ทำให้เรายิงแรงขึ้นอีกนะครับสามนัดแล้วมันก็จะติด Curse of Death แล้วยิงแรงขึ้นนะครับ spell นี่ก็ถ้ายืนเลนผมก็จะใช้ Flicker อย่างเดียวเลยนะครับไม่ใช้อย่างอื่นนะ โอเคนะครับเราก็ไปดูกันในเกมเลยนะครับ โอเคนะครับก็เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับ เกมนี้ผมก็จะ เล่นเป็นเซตยืนเลนนะครับเพราะมี คนฟาร์มนะครับเราก็มายืนเลนได้นะครับตรงนี้ยืนเลนได้ คือเกมนี้ผมกดมากับเอ่อ mage แล้วก็ป่านะครับ ซินิเทียกับเตียเซียนนะครับ กดสามอยู่ใน rank ประมาณเก้าสิบดาวนะครับเตียเซียนเขาเก้าสิบกว่าดาวผมก็อยู่ประมาณ เจ็ด เจ็ดสิบเก้าหรือเจ็ดสิบแปดนี่แหละ แล้วก็ เกมนี้ผมก็เอา rune Rampage นะครับ ก็อย่างที่คลิปสอนนะครับก็ rune Rampage Spirit Dragon Claw นะครับ เอา พลังแฝงตายเกิดมานะครับกับ flicker โอ้ตรงกลาง first blood ไปแล้วนะครับซูเปอร์แมน เรายืนเล่นยืนเล่นกับไวโอเราก็สู้เขาได้นะครับ เปิดเลย <laughs> ม่วงสามเมตรแรงมากๆนะครับ โอ้ยเขา flicker ถ้าเขาไป flicker เขาก็น่าจะตายครับ อ่ะก็อาจจะแลกกันไปนะครับหนึ่งหนึ่ง อันนี้ก็กลับบ้านก่อนนะครับ ตัวนี้นี่ เขาติด meta แล้วนะครับ Thorne คือ late game ไปนี่คือถ้าเกิดนะครับ แทงก็เลือดไหลเป็นน้ำเลยครับ ยิงเละเลยครับ ที่เขาฮิตๆกันนะ ใน TikTok เนี้ยยิงนัดเดียวครับ เขาอันนั้นเขาก็ต้องเกมนำด้วยนะครับโอ้ยซินิเทียรอดไหมโอ้ซุปตาย เกือบนะครับซินิเทีย จะโดนโถมไหมเนี่ย ดวงอยู่ป่านะครับป่าน่าจะเยอะนะครับ อุ้ย ดีนะสไลด์ออกมาก่อน ในป่าน่าจะมีประมาณสองตัวนะผมว่าโอ้โห มีหน้าเอ้ยซุปเล่นป่ะเพื่อน ต้องถ่ายมาแล้วแหละต้องถ่ายมาแล้วแหละ โอเคสวยครับได้คิวไปแล้วนะครับตัวแรก ฟาร์มไปก่อนครับ ต้นเกม ตรงไหนหาเงินได้ก็เก็บเลยนะครับ คือไวโอนี่เขาสู้เราไม่ได้นะ ถ้าเราเปิดเขานะครับ เราตอนนี้ถ้าเรามีสามนัดนะครับ ไวโอก็สู้ไม่ได้นะครับ ถ้าชนเลนหนึ่งหนึ่งนะครับ ถ้าไม่มีตัวมาช่วยนะครับ เราสู้ไวโอได้นะครับ นี่เราก็รีบฟาร์มเลยนะครับ ไวโอเขาอยู่กลางนะครับ คือผมจะไม่เดินไปตรงกลางเท่าไหร่นะครับ เดินเดินไปนี่ก็ประมาณตอนเคลียร์ creep เสร็จนะครับ เพราะป่าเขาคอยแท็กกลางอยู่นะครับ เราก็เลยไม่ได้เดินไป ข้างบนมีหน้าน่าจะอยู่ข้างบนนะครับ เราอยู่คนเดียวเราต้อง safe หน่อยนะครับ ผมว่าโดน เอ้า โอ้ พูดยังไม่ทันขาดคำเลย <laughs> ตายซะแล้ว โดนฟิกเกอร์ก็ ulti มา คอใส่เลยนะครับ ซุปเขาอยู่ล่างนะครับเมื่อกี้ ทีนี้เทียโดนไดปะเนี่ย เรียบร้อย เราก็แลกดวงมานะครับ แลกแลกกันไป ได้ buff buff แดงกับ buff ฟ้า มานะครับ แต่ buff ฟ้านี่ใช้ กับ Thorne ไม่ได้นะครับ ที่ลด cooldown ครับ buff ฟ้าจะลด cooldown ใช่ไหม แต่มาใช้กับ Thorne ไม่ได้นะครับ มันลด cooldown ทำเป็นเปลี่ยนเป็น damage ไม่ได้นะครับ มีไวโกโก้นะครับ สีสวยๆ ใต้ใต้ตีน สีฟ้า ซุปมาปิดแล้วนะครับ โอเคครับ ได้มีหน้าไปนะครับ ไวโอก็ต้องตายนะครับ ได้สอง buff เลยนะครับ ถ่ายอีกนิดมาเพื่อน ผมรอ ulti เลยนะ ปึ๊บ ยิงไปหนึ่งนัด เรียบร้อยนะครับ ได้ kill มาสี่ตัวแล้วนะครับ เราเริ่มแล้ว เราเริ่มไหลแล้วครับ ต้นเกมขึ้นสี่นาทีได้ kill ไปสี่ตัวแล้ว ก็ตีป้อมเลยนะครับ มีหน้าเขาน่าจะเกิดก่อนนะ นี่ไงมีหน้ามาแล้ว ซุปยังไงเพื่อน นี่ครับ ตรงไหนตัดได้ก็ตัดเขาเลยนะครับ ตีมังกรนะครับ ตีรอป่ามานะครับ อุ้ยมีหน้า อุ้ยมังกรเดินออกนะครับ เสียดายจัง เกือบตายแล้วเมื่อกี้ ถ้าเราเอามังกร ก็เอาได้นะครับ ป่ามาแล้ว เมื่อกี้แบบเราโลกไปหน่อยครับ มังกรเลยออกมา เฮ้ย ดวง ข้างบนจะมีไฟหรือเปล่าครับ ตรงกลางน่าจะมีไฟนะครับ ดวงเขาลงไปกลางแล้ว โอ้กลางเยอะมากเลยครับ เราต้องรีบไปช่วยเขานะครับ รออันตีเลยครับ เขาต้องมาขึ้นไปตรงป้อมนะครับ อันตีไปครับ โอเคครับ ได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับ เราก็เข้ากลับขึ้นไปฟาร์มต่อนะครับ ป้อมบนจะแตกแล้วเราต้องรีบไปกันนะครับ ไม่งั้นคีปดันแตกแน่ นี่ครับ ไวโอ ครับ ถ้าเราจะหันไปสู้ก็สู้ได้นะครับ เพราะเรามีดาบเขียครับ ไวโอ เขายังไม่ได้เลยนะครับ เราเงินนำเขาครับ ยังไงเราก็สู้เขาได้ เราก็ตีเลยครับ นี่ครับม่วงสามนัดนี่คีพันสามนะครับ ยิงไวโอประมาณสี่ห้านัดก็ตายได้เลยนะครับ ถ้ามีกระสุนสีม่วงสามเม็ดนะครับ สไลด์ด้วย บวกกับสไลด์นะครับ เห็นครับ แล้วตอนนี้ยังไงครับ ไล่ไวโอแล้วครับ ไงก็ได้ครับ นี่ครับ ของเราเริ่มนำแล้วครับ ซูมไป เจเจเจรอดไหม รอดนะครับ โอ้ยโดนมีหน้าครับ เราก็ยินสู้ครับ ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เอ้า มีหน้า ได้มีหน้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับ เราก็เกือบตายครับ ดีนะครับที่มีฟิกเกอร์ รอดมาได้นะครับ กลับบ้านก่อนนะครับ บน เอ่อ ซินิเทียน่าจะดันให้นะครับ เดี๋ยวเรารอสลับเลนเลยนะครับ ตรงกลางยังไงครับ ได้ไหม สลับเลยแล้วกันนะ ซินิเทียเขาดันให้แล้วครับ นะครับ ด้วง ต่อไปเนี่ยครับ ยิงสองสามนัดนี้ด้วงก็ครึ่งรอดแล้วนะครับ นี่มีแค่ดาบคีอย่างเดียวนะครับ ถ้าของเต็มนี่ ด้วงตายได้เลยนะครับ ประมาณสองสามนัดนะครับ นี่ครับ อะไรเก็บออบจงออบเจกต์ก็เก็บไปครับ มีอะไรก็เก็บไปครับ เก็บเงินเวลาเงินเวลาทองครับ โอเคครับ ได้ถุงมือคีมาแล้วนะครับ มีของสองชิ้นนะครับ ตอนนี้เราก็ ถ้าไฟก็น่าจะชนะแล้วครับ เราต้องยืนดีๆนะครับ เอาครับ มีประเด็นอีกแล้วเปล่า นี่มีหน้าฟิกเกอร์ไปนู่นแล้วครับ สไลด์ออกมาก่อน บนยังไงบน ลิกต้าไล่ลิกเตอร์นะครับ ขอไปกันล่างก่อนนะครับ ทำเวฟล่างก่อน ใจเย็นๆครับ เราเล่นเรื่อยๆครับ เกมเรา snowball แล้วนะครับ ไหลๆครับ ซุปยังไง ถ่ายด้วงมา สวยครับ นี่ครับ ม่วงสามนัดครับ สไลด์ยิง ตายครับ ได้ buff มาด้วยนะครับ ซุปเขาเล่นดีมากเลยนะครับ ใส่ก็คือเราต้องรีบตามนะครับ ทำจังหวะให้ดีมากเลยครับซุป นี่แหละครับโรมมิ่งที่ดี เอาครับ มีคนเปิดประเด็นนะครับ เราก็ยิงนะครับ ดวงตายไปแล้วครับ สไลด์แล้วก็ยิงมีหน้าต่อครับ นัดเดียวนะครับเมื่อกี้ มองสามนัดแล้วก็สไลด์ยิง โอ้ยแต่ลิกเตอร์เขาเข้ามาครับ ยังไม่ทันตั้งตัวเลย <laughs> เมื่อกี้ผมว่าจะเข้าพุ่มแล้ว warp นะครับ แต่ลิกเตอร์เขาเข้ามาก่อน ตอนนี้สิบ kill นะครับ เพิ่งเก้านาทีสิบ kill แล้ว แต่ยาวๆครับ เราก็เอาแดงของป้าเลยนะครับ เพราะป้ายังไม่เกิดนะครับ เราก็ปล่อยเลยครับ <laughs> รอเคลียร์ wave ล่างนะครับ เตอร์มาไงลิกเตอร์ ยิงยิงยิง เจ็บไปดี ครึ่งหลอดนะครับเมื่อกี้ ได้โอมิอาร์มนะครับ แรงนะครับ มีสามชิ้นแล้วโอ้ยด้วง ส่วนนะ ส่วนนะด้วง เรียบร้อย เมื่อกี้ประมาณห้านัดนะครับ เมื่อกี้ damage เขาไม่พอครับ ถ้า damage เขาพอนี่เขาก็อาจจะฆ่าเราได้ครับ เรายิงสวนนะครับ มีโอมิอาร์มดูดเลือดอยู่นะครับ ยังไงครับ ลิกเตอร์มาครับ โอ้เขามากันหมดเลยนะครับ ฝั่งโน้น เด็กต้า double kill ขาป้อมเลยเด็กต้า ช่วยเด็กต้าก่อนนะครับ โอเคครับ เด็กต้ารอด มาดันล่างเลยนะครับ เขาน่าจะไปเติมเลือดนะครับ ไวโอเลต ตรงกลางยังไง น่าจะเอาป้อมได้นะตรงกลาง อันนี้เขาน่าเขาเคลียร์ creep ได้แล้วครับ เพราะเป็นไวโอเลตนะครับ damage เหลือเฟือ เอา creep ตาย เอา dark ไหมเพื่อน ยังไงดี หรือว่ารอป่า ป่ายังไม่เกิดเลย โอเคนะครับ ได้มุรามาสะนะครับ เกมเรานำ เอ้ย เกมเรานำตังเราก็นำด้วยนะครับ ผมก็ออกเฟเรทูก่อนเลยนะครับ มีไฟครับ เราต้องรีบไปครับ ยิงเลยครับ ยืนยิงชิวๆเลยครับ เรามีดูดเลือดครับ เราไม่ต้องกลัว อันนี้ผมก็ไล่ไวโอนะครับ นี่ยิงโนกระสุนนะครับ โนกระสุนแบบไม่ใส่กระสุนสี่ครับ แล้วก็เก็บ triple kill ไปได้เลยนะครับ ยืนยืนดีๆแรงแน่นอนครับ ยืนดีๆเขาล้วงเราไม่ถึงแล้วครับ ผมก็จบบ้านเลยนะครับ ไม่มีการยื้อนะครับ จบได้คือจบนะครับ ถ้าเกมพลิกมาแล้วเราจะเสียใจนะครับ เกมนี้ผมผมว่าผมได้ เอ็ม วี พี นะ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเก้า ดาว ทำ damage ไป สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เยอะอยู่นะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ